ผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะทำการคั้นน้ำผึ้งนะครับ ก่อนที่ทำการคั้นก็ นี่นะครับ ก็จะแจ้งไว้คร่าวๆก่อนนะครับ มีน้ำผึ้งนอกฤดูกับ น้ำผึ้งเดือน5นะครับ ในถัง70 ลิตรนี้จะเป็น น้ำผึ้งนอกฤดูนะครับ นอกฤดูเดือน5หรือฤดูอื่นนั่นแหละนะครับ แต่ที่เรารู้จักกันน้ำผึ้งเดือน5ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเหลือไม่เยอะละ จากทั้งหมดนะครับผม ถือว่าน้อยแล้วนะครับสำหรับผมนะ อันนี้ก็คือ พวกเป็นหัวเป็นรวงบางหัวก็ จะเริ่มทำการคั้นแล้วนะครับ ท่านใดจะสั่งเป็นหัวก็ให้รีบสั่งนะครับผม นี่นะครับ แบบเป็นน้ำหัวหัวน้ำผึ้งอย่างนี้นะครับผึ้งหลวง เนี่ยนะครับ หัวสวยๆก็มีนะครับ เร็วๆนี้จะทำการคั้นแล้วนะครับผมแล้วก็ มี2อย่างนะครับ คือ เดือน5กับนอกฤดูเดือน5นะครับ คนละราคากันนะผมจะขายไม่เหมือน หลายท่านนะครับ คือนอกฤดูเดือน5จะถูกกว่าน้ำผึ้งเดือน5นะครับ ผมจะมีมาตรฐานของผมนะ มันก็ดูง่ายๆครับ ต่างกันที่ความชื้นนะครับ ความหนืดเหนียวข้นอะไรประมาณนั้น ในการดูน้ำผึ้งนอกฤดู กับน้ำผึ้งเดือน5นะครับผมหรือเรื่องแก๊สที่ขึ้นขวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอกฤดูจะมีโอกาสเป็นได้มากกว่า วิธีแก้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าคนเก็บเป็นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมสำหรับผม <laughs> อยู่กับน้ำผึ้งมานานก็ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ก็คือเดือน5มันจะไม่เป็น อย่างนี้นะถ้านอกฤดูอาจจะมีอย่างนี้เราก็ปิดฝาหลวมๆไว้นะครับโอเคสำหรับขี้ผึ้งนะครับ ท่านใดที่สั่งไว้แล้วยังไม่ได้มาเอาเดี๋ยว วันสองวันนี้ผมจะนำขี้ผึ้งที่คั้นแล้วไปถวาย พระถวายหลวงพี่นะครับผมหมดเลยนะครับ เพราะท่านต้องการเอาไปทำเทียนนะครับ แล้วก็ราคาก็ได้แจ้งไว้แล้วนะครับสำหรับทั้งขี้ผึ้งและน้ำผึ้งแล้วก็ตอนนี้ น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งที่บอกว่าถ้าผมได้ประมาณเท่าไหร่คนที่ตามอยู่จะรู้นะครับ เมื่อนานแล้วแหละผมมีโพสต์หนึ่งว่าถ้าทะลุเท่านี้เท่านี้ปริมาณเท่านี้ผมจะจัดโปรให้ก็ โอเคนะครับผมก็ จัดไปนะครับ ราคาก็ คนทุกข์คนยากก็ซื้อได้นะครับผมไม่ได้จับต้องยากอะไรนะครับผม ราคาไม่แพง นะครับสำหรับน้ำผึ้งนอกฤดูนี่ก็ไม่แพงอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นเดือน5อาจจะราคาสูงกว่าก็แค่นั้นเองนะครับ มีราคาส่งนะครับผม ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เพราะว่า มี หลาย น่าจะประมาณตอนนี้ถ้าคิดว่า ลงขวดก็ น่าจะประมาณ400กว่านะครับผม ก็ถามว่าเอามาจากไหนเยอะแยะก็ ตีมาสะสมมาเรื่อยๆตามฤดูกาลครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผม เป็นน้ำผึ้งตามฤดูกาลนะครับ ทางนี้ก็ เอาทีหลายลังก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือชุดของ ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการคั้นเหมือนกันหัวไหนไม่สวยนะครับ จะใส่ถัง50 ลิตรไว้นะครับ เนี่ยมวลน้ำผึ้งก็จะประมาณนั้นนะครับ อันนั้นเป็นถังที่ใช้ออกหน้างานตีพวกนี้จะเป็นถังในสต็อก นะครับผม ก็ก่อนที่จะซื้อน้ำผึ้งนะครับผม ดู โปรไฟล์เช็คเครดิตนิดนึงนะครับดูคลิปดูอะไรย้อนไปดูหน่อยนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปไงเป็นผึ้งอะไรนะครับ นะ เพราะว่าทางผมนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่อง เครดิตนะครับผมขายมานานแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำผึ้งตัวอย่างกันนิดนึง นี่นะครับมันจะมีหลายสีกี่รสเคยแจ้งไปแล้วนะครับ น้ำผึ้งดำหรือ Black Honey เฉพาะน้ำผึ้งดำนะครับเป็นผึ้งโพรงนะครับผมนอกนั้นผึ้งหลวงหมดนะครับปกติไม่ค่อยเก็บนะครับพอดี เขาจะมีงานให้ไปเอาออกนะครับ นะก็ได้มาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับนอกนั้นก็จะเป็น ผึ้งหลวงหมดเลยเพราะผมเน้นผึ้งหลวงโดยตรงนะครับเดี๋ยวไปดูเห็นมี บางท่านใน TikTok ถามมานะครับผมน้ำผึ้งขมเนาะที่ว่า มีแค่9ขวดอ่ะไอ้ขวด700น่ะมันเดี๋ยวไปดูนะครับครับอยู่ทางในนู่นนะครับผม มีแค่9ขวดนะครับสีเข้มๆอันนั้นนะครับผม เป็นขมเดือน5ปี66นะครับ ส่วนนอกฤดูก็ขวด250นะครับผม นะครับ แล้วก็อันนั้นคือขายปลีกนะขายส่งอีกราคานะครับผมติดต่อมาได้นะครับ นอกฤดูเดือน5นะครับผมส่วนทางนี้ก็ยังคงเป็นเดือน5อยู่นะครับเดือน5โอเคนะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปไปก็ให้ดูเดือน5กันนิดหนึ่งนะครับผมได้มาจาก3จังหวัด เชียงใหม่เชียงรายลำพูนนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะครับเป็นน้ำผึ้งที่ผมเก็บเองทั้งหมดนะครับตีเองเก็บมาเองขายเองนะครับน้ำผึ้งแท้จะต้องตกผลึกหรือเป็นไข่ได้นะครับผม ตกผลึกและเป็นไข่ได้นะครับไม่ใช่ไปซื้อเขามาหรือว่าไปเอาข้อมูลจาก Google มาอะไรไม่ใช่นะครับอันนี้คือเก็บเองมันเป็น อย่างเช่นขวดที่อยู่ทางซ้ายนั่นนะครับได้มาจากเชียงรายที่ผมไปเอาแท้งเหล็กนะครับแม่จันก็เป็นประมาณสัก 2-3 ขวดนะครับที่มีอาการตกผลึกนะครับผมแต่ท่านที่เข้าใจเรื่องน้ำผึ้งจะรู้ดีแล้วก็เก็บนานปีไปสีต้องเข้มขึ้นนะครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งสดน้ำผึ้งดิบทั้งหมดไม่ผ่านการอบ ไม่ผ่านการต้มไม่ผ่านการไล่ความชื้นอะไรทั้งนั้นเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้า เป็นของแท้แล้วคิดว่าโอ้โหราคานี้ยังแพงไปนะครับก็แนะนำนะครับตอนนี้ระบาดหนักมากในแถวบ้านผมน้ำตาลต้ม ของปลอมของผสมเกลื่อนเลยนะครับขวด120 บาทนะครับขวด150 บาทเต็มเลยนะครับผมตอนนี้ น้ำตาลทั้งนั้นเลยนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งหลวงแท้ๆนะครับผม นะ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ของแท้มันดีกว่าพวกน้ำตาลต้มแน่นอนดีกว่าของปลอมแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นของธรรมชาตินะครับผม แล้วผมก็เป็นของแท้อยู่แล้วนะครับพอเก็บเองนะครับเวลาคั้นยังจะไม่ทันแล้วเดี๋ยววันนี้จะรีบคั้นนะครับผมเนี่ย อันนั้นหยดลงไปแล้วนะครับ นี่ แค่ของแท้ก็จะเอาไม่ทันแล้วนะครับ ในลังนั่นก็คือออเดอร์ไว้แล้วนะครับผมของลูกค้านะครับ ขายไปบ้างแล้วแหละแต่มันก็ยังเหลือเยอะอยู่ขายไปเป็นลังสองลังสามลังเงี้ย มันก็ยังเหลือเยอะอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังโอเคเปิดราคาส่งอยู่นะตอนนี้มีนะครับถ้าท่านใด รับไปเยอะนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะสมควรแก่เวลาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ